รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้เวลามาเติมสาระความรู้กับรายการ Doctor Smith แล้วนะครับ แน่นอนตลอดสัปดาห์นี้ยังอยู่กับน้องอัค อัครัฐนะครับ
ครับผม
คุยกันเรื่องเกี่ยวกับบาดทะยักนั่นเอง จะเห็นเลยนะครับว่าเป็นโรคที่แสนจะน่ากลัวนะครับฆ่าชีวิตคนไปมากมายเลยทุกๆ ปี
ครับ
แล้วก็ยังมีคนไม่ค่อยเข้าใจกับโรคนี้อยู่เยอะเลยทีเดียว
ครับ
นะครับเราคุยกันมา สาม วันแล้ว น้องอัคยังมีคำถามอะไรติดค้างในใจอยู่บ้างไหมครับ
คำถามเนี่ยจริงๆมีอีกเยอะเลยครับ แต่ว่าจริงๆแล้วอยากย้ำที่หมอพูดไปวีคก่อนๆว่าแบบ
ครับ ครับ
บางทีเราแพ้อาหารหรือว่าฉีดอะไรมาแล้วบางทีลืม ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่บางทีเราฉีดวัคซีนมาตอนเด็กๆตอนตอนเข้าแถวฉีดยาตอนเด็กๆแล้วเราจะลืมว่าแบบเฮ้ยเราฉีดอะไรมาแล้วบ้าง
อืม นี่ไง หลายๆคนเป็นไม่รู้ว่าตกลงว่าเคยฉีดหรือเปล่าบาดทะยักเนี่ยนะครับถ้าเราจำไม่ได้แบบนี้จะทำยังไงดีนะครับ
นั่นน่ะสิครับ ครับ
รวมไปถึงคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ มีอีกหลายประเด็นที่น่าสนใจเลยทีเดียว ไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
ก็คือการฉีดวัคซีนตั้งแต่แรกเกิดเนี่ยไม่สามารถที่จะป้องกันได้ตลอดชีวิต เราจะต้องมีการฉีดกระตุ้นเป็นระยะระยะ แรกเกิดเนี่ยแพทย์จะมีตารางให้ฉีด สาม เข็ม จนถึงอายุประมาณขวบครึ่ง แล้วก็ สี่ถึงหก ปีอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นแพทย์แนะนำว่าจะต้องมาฉีดกระตุ้นทุก สิบ ปี มันจะแบ่งแยกออกเป็นที่ว่า หนึ่ง ก็คือคนไข้เนี่ยเคยทำวัคซีนจนครบ สาม เข็มแล้ว หรืออย่างถ้าสมมุติว่าคนไข้เคยทำวัคซีนครบ สาม เข็มแล้ว และอยู่ในระยะเวลาที่ไม่เกิน สิบ ปี และแผลนั้นเนี่ยเป็นแผลที่สะอาด ก็คือคนไข้สามารถฉีดกระตุ้นเพียงแค่เข็มเดียวก็พอ แต่ถ้าสมมุติว่าคนไข้ประวัติไม่แน่นอน เอ๊ะฉีดวัคซีนครบหรือเปล่า สาม เข็มไหม ไม่ว่าจะแผลสกปรกหรือแผลสะอาด เราแนะนำให้ทำวัคซีนครบ สาม เข็มอีกรอบหนึ่ง โดยครบ สาม เข็มเนี่ยก็จะมีตารางการฉีดก็คือที่ ศูนย์ หนึ่ง และ หก เดือน ฉีดได้ค่ะ เพราะว่าวัคซีนตัวนี้เป็นวัคซีนที่ตายแล้ว เป็น เป็นชนิดของ ของตัวเชื้อที่ตายแล้ว ดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะฉีดได้ และปัจจุบันนี้เองก็เถอะ คุณแม่ที่มาฝากครรภ์ครั้งแรก แล้วไม่แน่ใจว่าตัวเองเนี่ยได้ทำวัคซีนครบแล้วหรือยัง โดยเฉพาะตัวเรื่องของบาดทะยักเนี่ย การฝากท้องครั้งแรกแพทย์ก็จะจับฉีดแล้วกระตุ้นหนึ่งเข็ม เพราะฉะนั้นไม่มีเอฟเฟกต์กับเด็กในครรภ์แน่นอน คือถ้าถามว่าแพ้ไหม น่าจะเป็นเรื่องของผลข้างเคียงมากกว่า ผลข้างเคียงของวัคซีนตัวนี้ที่เราเจอบ่อยที่สุดเลยก็คือปวดบวม แดง ตรงบริเวณของเข็มที่ฉีดเข้าไปนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าคนไข้ไม่ได้ไปบีบนวดตรงบริเวณแขนที่เขาฉีด ไม่ได้ไปประคบร้อน ไม่ได้ไปแบบนวดไทยอะไรที่มันรุนแรงมากๆเนี่ย ส่วนใหญ่ สองถึงสาม วันเขาก็จะหายเป็นปกติ แต่ในรายที่บอกว่าโอ้โหแพ้จนกระทั่งแบบหายใจไม่ออก มีผื่นขึ้นหรืออะไรเงี้ยน้อยมากเลยค่ะ
นี่ไงครับ เห็นแล้วนะครับว่าวัคซีนบาดทะยักเนี่ยฉีดครบแล้วไม่ได้กันตลอดชีวิตนะครับหากว่าเราเป็นแผลที่เสี่ยงกับบาดทะยักยังไงต้องดูแผลให้เป็นด้วยนะครับ
อืม ครับ
ฟังแล้วก็ไปผจญภัยที่ไหนมีแผลก็อย่าลืม <laughs> นะครับ
ครับ
บอกคุณหมอด้วยนะครับ แล้วก็ต้องรักษาแผลให้ถูกวิธีด้วยล่ะครับแหมวันนี้หมดเวลาแล้วสิครับ วันพรุ่งนี้นะครับ เช่นเคยทุกวันศุกร์มีเมนูสุขภาพมาฝากกันอ่าเดี๋ยวให้น้องอักเนี่ยมาลองดูดีกว่าว่าเมนูอะไรจะเหมาะกับเขานะครับ วันพรุ่งนี้เราพบกันใหม่นะครับ หลังเคารพธงชาติทางช่องวันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ